ก็สวัสดีครับ อันนี้เสาไฟฟ้านะครับ อันเนี้ย ด้านบนนะครับ ต่อไปหลายเส้นมากครับ ต่อไปหลายทาง ไปฝั่งนี้ สาม สาม สามเส้น มาฝั่งนี้สามเส้นนะครับ เป็นหกหม้อ อันนี้เป็นหม้อขนาดเป็นหม้อรุ่นเก่านะครับ ก็จะเป็นจานหมุน แบบนี้ เป็นหม้อรุ่นเก่า ก็จะมีจานหมุน แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นหม้อรุ่นใหม่ครับ แบบดิจิตอล นี่ แบบดิจิตอลนะครับ เป็นหม้อแบบใหม่ เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกัน อ่า อยากขยายสายไฟนะครับ อยากขยายเสาไฟฟ้า อันนี้เสานี้นานมากแล้ว อยากขยายไปฝั่งนู้น อีกสักประมาณ ร้อย สองร้อย หรือสามร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ขยายมาฝั่งนี้ อีก ก็ประมาณสัก สองสามร้อยเมตรเหมือนกันนะครับ อยากให้มีการขยายไฟฟ้า